สวัสดีทุกท่านนะครับพบกันอีกครั้งกับช่อง Ma Doo Gun อยู่กับผมปอนครับในคลิปนี้ผมก็จะมาสาธิตวิธีการถอดประกอบปืน CZ P-10C NATO นะครับก็จะถอดให้ดูกลไกชิ้นส่วนด้านในของมันนะครับ ก็มาเริ่มกันเลยแล้วกันนะครับก่อนที่จะทำอะไรกับมันนะครับปืนทุกกระบอกเนี่ยเราจับถือขึ้นมาเนี่ยจะเล่นจะเช็ดจะอะไรก็ตามแต่ก็ต้องเคลียร์ปืนก่อนนะครับซึ่งผมก็เคลียร์ก่อนถ่ายคลิปทุกคลิปแหละครับคลิปรีวิวปืนที่ท่านเห็นเนี่ยมันก็เป็นกฎพื้นฐานนะครับ ก็ต้องเคลียร์นะ เดี๋ยวเคลียร์ให้ดูอีกทีนะครับ ดึงสไลด์มาสุดนะฮะไม่มีกระสุนในแม็กมันก็จะค้างให้อัตโนมัตินะครับปลดแมกกาซีนออกแล้วก็ ใช้สายตานะครับมองไปที่รังเพลิงดูในลำกล้องเนี่ยว่ามีกระสุนคาอยู่ไหมท่านอย่าไปไว้ใจขอรังปลอกนะครับบางครั้งมันอาจจะชำรุดเสียหายไม่เกี่ยวกระสุนออกมาก็เป็นได้บางท่านเนี่ยแค่ปลดแม็กแล้วก็กระชากสไลด์ปึ๊บปึ๊บไม่มีกระสุนออกมาก็เข้าใจว่าไม่มีกระสุนแล้วนะฮะก็เหนียวไกปรากฏว่าตูมนะครับตูมเลยนะฮะเพราะว่าขอรังปลอกมันเสียครับเคยมีเคสเกิดขึ้นก็หลายเคสนะครับ เพราะฉะนั้นก็อยากให้ค้างสไลด์ครับที่ผมแนะนำแล้วก็มองด้วยสายตาถ้าเกิดมีกระสุนเนี่ยมันก็จะเห็นชัดเลยปลอกกระสุนสีเงินสีทองเหลืองก็ว่ากันไปแล้วแต่ยี่ห้อนะครับอย่างอันนี้ไม่มีก็ปลดสไลด์นะแล้วก็เหนี่ยวไกทิ้งไปในทิศทางที่ปลอดภัยนะครับทิศทางที่ปลอดภัยก็คือทางที่มันไม่มีคนแล้วก็ ไม่ไปโดนอย่างอื่นที่เป็นสิ่งของมีค่าหรือสิ่งของแข็งๆที่อาจจะทำให้มันฉลับเปลี่ยนทิศทางได้นะครับ ทีนี้มาดูที่โครงปืนนะครับมันจะมีปุ่มถอดอยู่เหมือนปืนกล็อกเลยสองฝั่งนะครับท่านจะต้องดึงปุ่มตัวนี้ลงมาด้านล่างต้องจับดึงลงมาพร้อมกันเหมือนปืนกล็อกนะฮะแต่ก่อนที่จะดึงท่านก็ต้องดึงสไลด์ถอยหลังมาเล็กน้อยนะฮะ ก็เหมือนกล็อกเลย แล้วก็ปลดมันลงมาแล้วก็ผลักสไลด์เลื่อนออกไปตามรางของมันด้านหน้านะครับ ให้ดูที่โครงปืนก่อนละกันนะครับ โครงปืนรุ่นนี้ก็เป็นเฟรมโพลิเมอร์นะครับอย่างที่บอกไปในคลิปที่รีวิวปืน ตัวเฟรมค่อนข้างหนานะ หนานะครับหนามากแล้วก็ค่อนข้างมีความแข็งแรง แล้วก็จะมี subframe ด้านในที่เป็นโลหะนะครับเนี่ย เดี๋ยวสไลด์ออกก่อนเนี่ยอันนี้ทำมาจากโลหะนะเป็นชิ้นที่ค่อนข้างหนามากจุดที่รับแรงกระแทกเนี่ยจุดเนี้ย นะเวลากระสุนมันลั่นออกไปสไลด์ถอยเนี่ย ตรงเนี้ยเป็นแผ่นเหล็กหนามากเลย เนี่ย ดูนะครับชิ้นส่วนเขาเนี่ย แผ่นใหญ่มากนะครับชิ้นใหญ่เลยล่ะ เนี่ย ตัวเนี้ยรางเนี่ยเป็นเหล็กหมดเลย ให้ดูนะครับ อันนี้ ปุ่มปลดแม็กนะครับเขาให้มาไม่ใช่ปุ่มปลดสไลด์ครับขออภัยเขาให้มาสองข้างมันเชื่อมติดกันเป็นแผ่นเดียวเลยเนี่ย แล้วมันก็จะมีขามาเชื่อมหากันนะครับ เนี่ยโอ้ตรงนี้ออกแบบมาดีมาก แล้วก็จะมีสะพานไกรุ่นเนี่ย เหมือน CZ75 นะครับ มันจะมีสะพานไกสองข้างเป็นสะพานไกคู่เลยแต่ของกล็อกเนี่ยจะมีด้านเดียวนะ อันนี้มีสองข้าง ตรงเนี้ยมันก็เลยเป็นที่มาของไกคมนะครับ ทำไมมันถึงไกคมเพราะว่ามันเป็นสะพานไกคู่ จังหวะที่เราดึงมาเนี่ย ลากไกมาเนี่ยมันจะถอยมาแบบสม่ำเสมอการถ่ายเทน้ำหนักมาที่สะพานไกเนี่ยเพราะว่ามันมีสองข้างนะครับ มันก็เลยทำให้ได้ไกที่ค่อนข้างคมนะ ตัวนี้จะเป็นขาที่เอาไว้ปลดล็อกสมอนะครับเวลาไกเดินมาเนี่ยมันก็จะไปเคลียร์ไอ้ตัวปลดล็อกสมอให้หลบไป มันก็จะค่อยๆลดตัวนะ ค่อยๆลดตัวสมมติเราเหนี่ยวไกมามันจะลดตัวลงนะ ทำให้เข็มมันหลุดพุ่งไปกระแทกกระสุนนะครับ ชิ้นส่วนเท่าที่ดูเนี่ย ก็มีหลายชิ้นอยู่นะ เหมือนว่าชิ้นส่วนจะเยอะกว่าปืนกล็อก19นะครับ ชิ้นส่วนจะเยอะกว่าเล็กน้อย เท่าที่ดู ก็ดูแล้วหนานะเฟรมเขาดูแข็งแรงอยู่ อ่ะเดี๋ยวให้ดูที่ตัวสไลด์นะครับ ก็จะมี guide rod นะครับ recoil spring ทำมาจากเหล็กนะครับตัวใหม่ๆเนี่ยแล้วก็ recoil spring สีฟ้า ให้ดูลำกล้องนะครับ ลำกล้องนี่หนาตึบเลยบริเวณห้องรังเพลิงเนี่ย หนามากนะครับ ตัวเกลียวก็เป็นเกลียว Land and Groove นะ สันเกลียวล่องเกลียว เป็นลำกล้อง Cold Hammer Forge นะครับลำกล้องทุบเย็นอันนี้อาจจะเลอะๆหน่อยเพราะว่ายิงยังไม่ได้ล้างนะครับ นี่คล้ายๆปืนกล็อกครับระบบเดียวกันนะ ยาว 4.02 นิ้วเท่ากล็อกเป๊ะ ให้ดูที่ตัวสไลด์นะครับ ตัวสไลด์นี่ทำมันหนานะงานเนียนเนียบใช้ได้ สไลด์หนามากดูแล้วมีความแข็งแรงนะครับ หนาทีเดียว ดูนะครับชิ้นส่วนด้านในกลไก ตัวนี้ก็จะเป็นไอตัวสมอล็อกเข็มทางชนวนนะ เวลาเราเหนี่ยวไกมามันก็จะผลักสมอหลบไปนะ เข็มมันก็จะแบบดันเข้ามาได้เป็นระบบง่ายๆนะครับที่เขาคิดค้นใส่เข้ามาแต่ว่าใช้ได้ผล ระบบง่ายมากเนี่ย ถ้าสมอล็อกทำงานมันก็จะมาขบไว้ ดันสมอออกเข็มก็จะพุ่งเข้ามานะครับ แผ่นปิดท้ายสไลด์ในเจนก่อนหน้า ชอบหลุดนะครับแต่อันนี้ก็ใส่มาแน่นหนาดีแล้วมีการบากตัวล็อกไว้ที่เฟรมที่ตัวสไลด์นะครับ เจนก่อนหน้านี้จะไม่มีนะสังเกตในช่องสี่เหลี่ยมเนี่ยจะไม่มีเลยนะอันนี้คือเขาเพิ่มมาล็อกให้มันแน่นขึ้น ดูแล้วงานเนียบครับงานสวย ก็มีประมาณนี้นะถ้าเกิดถอดล้างทำความสะอาดก็ไม่ได้ เยอะซับซ้อนอะไรนะครับก็เดี๋ยวจะประกอบกลับนะครับ ที่ประกอบก็ลำกล้องใส่เข้าไปนะ แล้วก็ใส่ guide rod ดูดีๆนะอย่าใส่ผิดทางนะครับ มันจะมีฝั่งที่ว่าเป็นรอยวงๆแบบเนี้ยให้อยู่ข้างในนะ ตัวข้างนอกก็คือเป็นแบบเนี้ยนะไม่มีรอยบุ๋ม ใส่เข้าไปก็จะค้ำกันอยู่ ต้องใส่ให้ลงล็อกของมันนะ จากนั้นก็เลื่อนเข้าไปตามรางนะครับ ดึงเข้าไป แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับวิธีการถอดประกอบไม่มีอะไรยุ่งยากครับ ปืนโพลิเมอร์ก็อย่าไปทาน้ำมันตรงเฟรมมันเยอะนะครับ <laughs> ถ้าเอาให้ดีถ้าล้างจริงๆก็ใช้สไลด์นะครับอย่างที่อาจารย์เบียร์บอกนะปืนโพลิเมอร์ไม่ค่อยถูกกับน้ำมันนะครับอย่าไปชโลมน้ำมันแล้วก็ทิ้งไว้เดี๋ยวมันจะเสียหายเฟรมจะเปื่อยจะยุ่ยได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็มาถอดประกอบให้ดูเพียงเท่านี้นะครับจริงๆหลายท่านเนี่ยก็อยากจะให้ สาธิตวิธีการถอดตัวปุ่มปลดแม็กนะครับว่าย้ายข้างยังไงนะฮะ แต่อันนี้ผมต้องขออภัยนะขออนุญาตจริงๆนะ คือคงไม่ได้ทำให้ดูนะ ท่านอาจจะต้องไป search หาดูจากคลิปของฝรั่งใน YouTube ก็น่าจะมีนะครับผมเชื่อว่ามีอยู่แล้ว ที่ไม่ทำให้ดูเนี่ยเพราะว่าปืนกระบอกเนี่ยไม่ใช่ปืนผม เป็นปืนร้านนะครับ กลัวว่าถอดแล้วเนี่ยมันจะมี ริ้วรอยนะกลัวปืนเขาเป็นรอย ก็ไม่อยากให้มันเป็นรอยนะครับปืนร้านอันนี้ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับขออภัยจริงๆแต่ก็ถอดไม่ยากครับหาใน YouTube เนี่ยคลิปฝรั่งมีทำไว้เยอะนะฮะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ